นะครับและผู้ที่มีคุณูปการต่อวัดกกพระใต้ก็เรียนสวดพระพุทธมนต์ อุทิศถวายอดีตเจ้าวาด นะครับของวัดกกพระใต้ก็เรียนเชิญทุกท่านได้มาพร้อมใจกัน ตอนนี้นะครับทาง หน้าด้านหน้าของเวทีลิเกนี่ก็ได้ตั้งเก้าอี้ไว้รับรองทุกท่านท่านใดจะมาชมลิเกดีลิเกดังนะครับคณะ สิงห์สวายน้องชายณัฐวุฒินะครับขอพรหลวงพ่อพรหมพระเถราจารย์ศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อเดิมเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แคว นะรวมถึงหลวงพ่อแช่มหลวงปู่หงนะซึ่งประดิษฐานอยู่ที่บริเวณด้านใน นะที่บริเวณด้านในวิหารนะครับก็เรียนเชิญเดินทางมาทางนี้เลยนะสองมือร่วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามานะจุงมือบุตรฉุดมือร้านประสานมือแฟนนะควงแขนกันเข้ามาที่กองอำนวยการนะครับมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนกันสักท่านได้เขียนคำอธิษฐาน นะครับหนึ่งข้อนะก็มาบูชาระฆังกันก่อนเสร็จแล้วไปแขวนไว้นู้นที่บริเวณด้านหน้าทางขึ้นนะครับวิหารของหลวงพ่อโกพระของเราอนุโมทนานำดอกไม้ธูปเทียนไปด้วย นะครับอนุโมทนาสาธุนะกับคุณแม่คุณพ่อคุณหนูคุณน้องนะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเดินทางมาตรงนี้นะครับมาตรงนี้แล้วก็นู้นเลยจะมีตะเกียงสำหรับจุดธูปจุดเทียน นะนำบุปผามารีมาลัยของหอมไปนมัสการขอพรหลวงพ่อโกพระ นะครับถ้าเป็นดอกไม้ก็จะบูชา นะครับพระสงฆ์นะส่วนธูปก็จะบูชาพระพุทธเจ้านะส่วน ส่วนเทียนก็จะบูชาพระธรรมดอกไม้บุปผามารีมาลัยของหอมก็จะบูชา พระอริยสงฆ์องค์สาวก นะของพระพุทธเจ้านะครับก็เรียนเชิญนะครับแม่น่าชื่นใจ มีหลายท่านได้เดินทางมาร่วมบุญไปรับน้ำพระพุทธมนต์จากพระสงฆ์ก่อน นะเพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบุญเสริมบารมีเสริมสิริมงคล นะในช่วงเทศกาลใกล้จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะมาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบุญเสริมบารมีด้วยกันนะมาเสริมความเป็นสิริเป็นมงคลนะหรือจะติดปาราศีประจำปีเกิด นะการใส่บาตรพระประจำวันเกิดในช่วงนี้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะจะประกอบกิจการการงานใดๆก็ติดขัดไปหมดนะครับมาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตากันนะที่บริเวณด้านกองอำนวยการอนุโมทนา นะกับทุกๆท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับหรือท่านใดที่จะไป ในการบำเพ็ญกุศล สวดพระพิธรรมอุทิศถวายให้กับอดีตเจ้าวาดวัดกกพระใต้ นะครับก็ที่สถานการเรียนตอนนี้กำลัง สวดพระพิธรรม ส่วนในวันพรุ่งนี้เวลาสิบนาฬิกา ก็จะมีการบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายอดีตเจ้าวาด นะครับบุรพาจารย์และผู้ที่มีคุณูปการต่อวัดกกพระใต้นะก็เรียนเชิญทุกท่านได้มา ร่วมบุญด้วยกันนะครับมานึกถึงคุณูปการของอดีตเจ้าวาดว่าท่านมีคุณูปการต่อวัดกกพระใต้มากมายมหาศาล นะครับหรือ นะครับในวันพรุ่งนี้จะน้อมนำเป็นภัตตาหารมาถวายแด่พระสงฆ์ก็สามารถน้อมนำมาได้ นะครับสิบนาฬิกาจะเริ่มพิธี นะเก้านาฬิกาหรือแปดนาฬิกานี่ก็สามารถเดินทางมาได้เลยนะครับส่วนในค่ำคืนนี้ก็เป็นงานประจำปี นะครับเป็นงานใหญ่ประจำปีนะอธิษฐานแล้วนำไปแขวนไว้ให้หลวงพ่อโกพระได้อภิบาลประทานพร นะครับให้กับทุกท่านถ้าไม่เข้าใจถามคณะกรรมการเราได้เลยนะครับตอบได้ทั้งหมดเลยไม่จะถามอะไรก็ตามนะครับเท่าที่ตอบได้นะนะครับก็เรียนเชิญนะครับมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนกัน ที่บริเวณด้านหน้าวิหารนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางคณะลิเก ด้านหน้าเวทีลิเกก็เตรียมความพร้อมแล้วนะท่านใดจะชมลิเกดีลิเกดัง สองทุ่มครึ่งนะตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งทุ่ม โดยประมาณนะครับหนึ่งทุ่มโดยประมาณในขณะนี้อีกประมาณชั่วโมงครึ่ง นะทางลิเกก็จะทำการแสดง นะครับเมื่อลิเกทำการแสดงจุดประชาสัมพันธ์เราก็จะยุติเสียงไว้ นะครับส่วนคณะกรรมการเราจะไม่หนีไปไหนจะอยู่ถึงแจ้งเลยทีเดียว ไม่หนีไปไหนวัดกกพระใต้นะครับจะไม่หนีไปไหน นะครับก็เรียนเชิญนะครับท่านใดที่เดินผ่านไปผ่านมาก็จุงมือบุตรจุงมือหลานประสานมือแฟนนะควงแขนกันเข้ามาบูชาดอกไม้ธูปเทียนกันสักหน่อย มาต่อบุญต่อแบงกันสักหน่อยมาบารมีเสริมบุญราศีเสริมสิริมงคล ที่บริเวณด้านหน้าวิหารหลวงพ่อกงพระของเราตอนนี้มีดอกไม้ธูปเทียนพระมาลีมาลัยของหอมไว้ต้อนรับ ศรัทธาสาธุชนคนใจบุญ เศรษฐีผู้ใจบุญนายทุนผู้ใจดี ชายนารีผู้จะทุกชีวิตต้องมีบุญพูนสุขใจ นะครับหรือจะไปร่วมบำเพ็ญกุศลนะฟังพระสงฆ์สวดพระอภิธรรมที่ศาลาการเปรียญนะครับก็เรียนเชิญเลยนะตอนนี้พระสงฆ์ก็กำลังสาธยายพระอภิธรรม นะอุทิศบุญกุศลให้กับอดีตเจ้าวาด นะครับและก็บุรพาจารย์ผู้มีคุณูปการต่อวัดโกกพระใต้ของเรานะก็เรียนเชิญไปได้เลยนะครับหรือจะมาทำมนต์เสริมบุญญาราศีเสริมสิริมงคล นะสดับพระปกตาเสริมบุญเสริมบารมีได้ นะครับพระสงฆ์ก็จะได้กราบลงน้ำพระพุทธมนต์นะก่อนจะเดินจากไกลก่อนจะไปจากกัน นะมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนกันสักคนละชุดนะครับเพื่อปิดทองไหว้พระนะเสริมสิริมงคลเสริมบุญเสริมบารมีกันนะที่บริเวณด้านหน้าวิหารหลวงพ่อบุญจะได้นำบุญจะได้ส่ง นะครับให้มีชีวิตที่รุ่งโรจน์โชติช่วงสว่างไสว นะครับก็อนุโมทนา กับทุกๆท่านที่เดินทางมาถึงแล้วยังมีระฆังนะครับระฆังกระดิ่งนะสามารถเขียนคำอธิษฐานได้หนึ่งข้อ นะสามารถเขียนคำอธิษฐานได้หนึ่งข้อ นะบูชาระฆังบูชากระดิ่งเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราเชียร์หน่อย <laughs> นะยี่สิบเก้าบาทนะยี่สิบเก้าบาทสามารถเขียนคำอธิษฐานได้หนึ่งคำอธิษฐานนะครับและไปแขวนไว้ที่บริเวณด้านหน้าวิหารนะหลวงพ่อโกกพระ นะครับหรือท่านใดจะไปร่วมบำเพ็ญกุศลฟังพระสงฆ์สวดพระอภิธรรมนะครับที่ศาลาการเปรียญนะ อุทิศถวายอดีตเจ้าวาดตอนนี้กำลังบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอยู่ นะก็เรียนเชิญไปร่วมฟังพระสงฆ์สาธยายพระอภิธรรมร่วมบุญด้วยกัน นะครับก็